เมื่อลมหนาวได้พัดผ่านมาให้ได้รู้สึก มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าฤดูแห่งการท่องเที่ยวเมืองเหนือได้เข้ามาถึงแล้ว นับว่าเป็นโอกาสดีของนักท่องเที่ยวที่จะได้มาจัดทริปมาสัมผัสธรรมชาติรับลมหนาวกัน หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของนักนิยมธรรมชาติ จะมีดอยสุเทพปุยอยู่ในลิสต์ เพราะที่นี่เป็นแหล่งรวมความสวยงามของธรรมชาติ วัฒนธรรม วิถีชีวิต ตลอดจนประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวเหนือที่สำคัญมากอีกจุดหนึ่ง สถานที่นี้หยิบยื่นบรรยากาศที่งดงาม ความงามของทะเลหมอกบนยอดเขา และความศรัทธา มันจึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ที่เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวจะมาพักผ่อนหย่อนใจ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะหาพบได้ที่นี่ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย สถานที่ที่เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเยี่ยมชมกันในวันนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังคำเล่าขานเกี่ยวกับตำนานของดอยอ้อยช้าง ซึ่งเป็นชื่อเดิมของพื้นที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่เสน่ห์ของธรรมชาติอันงดงามที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเพียงเท่านั้นนะคะ ที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่เราจะพาไปเยี่ยมชมกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหาร ปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวล้านนา ภายในวัดนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์สีทองอลาม ที่มีพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุอยู่ใต้ฐานนอกจากนี้นะคะยังมีพระตำหนักภูพิงราชนิเวศอีกด้วย ภาพความสวยงามของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่เรานำมาฝากกันนี้นะคะ มีมากมายที่รอให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันได้เลยกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยค่ะ
ท่ามกลางขุนเขาและป่าทึบ และเหล่าสรรพสัตว์บรรดามีณแดนพงไพรแห่งนี้ ตำนานโบราณล้านนาเล่าว่า กาลครั้งหนึ่งนานมากแล้ว มีเทพยดาเจ้าป่าเจ้าเขาได้เฝ้าดูฤาษีตนหนึ่ง บำเพ็ญเพียรภาวนาบุญคุณธรรมณถ้ำแห่งหนึ่ง บนยอดดอยอ้อยช้าง ฤาษีตนนั้นชื่อสุเทวะ หรือวาสุเทพ เป็นชื่อภาษาบาลีแปลว่าเทวะ เทวา หรือเทวดา ผู้ทรงคุณงามความดี ตำนานเล่าว่าก่อนจะออกบวชเป็นฤาษี วาสุเทพเป็นพระบิดาของพระนางจามเทวีแห่งเมืองหริภุญชัย การขึ้นมาถือศีลภาวนาบนยอดดอยนี้ทำให้ขุนเขาดอยสูงแห่งนี้ กลายเป็นธรรมชาติสถานอันศักดิ์สิทธิ์ เรียกชื่อดอยตามชื่อฤาษีตนนั้นว่า ดอยสุเทวะ สูง หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พุ่งเสียดฟ้า นำทางชาวล้านนาสู่สวงสวรรค์มานาน หกร้อยสามสิบสาม ปีนับถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วัดพระธาตุดอยสุเทพพุทธศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของชาวล้านนา คือส่วนศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย แต่อดีต ครั้งเริ่มสร้างวัดในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ หกร้อยสามสิบสาม ปีมาแล้ว หากนับถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงทุกวันนี้ ชาวล้านนาและชาวนครเชียงใหม่ทุกคนถือเป็นบุญอย่างสูงยิ่งแห่งชีวิต ที่จะได้เดินเท้าฝ่าป่าเขาและทานน้ำ จากเมืองเชิงเขาเป็นเส้นทางยาว สิบหก กิโลเมตร ขึ้นไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุแห่งวัดพระธาตุบนยอดดอยที่เชื่อกันว่า เป็นที่ซึ่งฤาษีปฏิบัติธรรมและประกอบคุณงามความดีอยู่ก่อนที่จะเกิดเป็นวัด ชาวไทยทุกคนที่ไปเยือนเชียงใหม่ก็เช่นกัน ทุกคนต้องขึ้นดอยสุเทพเพื่อกราบบูชาศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่แห่งนี้ ดอยสุเทพจึงเป็นขุนเขาแห่งเทพยดาผู้ทรงคุณธรรม ผู้ทรงโปรดให้ฤาษีนักพรตมาเริ่มพำนักถือศีลปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ เพื่อความสงบสุขร่มเย็นด้วยพระธรรมคำสอนแห่งพุทธศาสนา ในอาณาจักรล้านนาแห่งนี้ มาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระเจ้ากือนา กษัตริย์ผู้ครองนครเชียงใหม่ ทรงโปรดให้สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่นำมาจากเมืองปางจาศรีสัชนาลัยสุโขทัย แรกเริ่ม ทรงให้ขุดหลุมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก่อน แล้วทรงให้สร้างพระเจดีย์สูงห้าวาทับไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันหกสิบแปด ได้มีการบูรณะองค์พระเจดีย์ขยายฐานและความสูงให้กว้างขึ้นสูงขึ้น แสดงออกซึ่งศิลปกรรมล้านนาโดยแท้ ปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบเอ็ด ได้มีการปิดทองทั่วทั้งองค์เจดีย์ส่องประกายเหลืองอร่ามสุกสกาว เห็นได้จากแดนไกลเบื้องล่าง หลังการสร้างวัดผ่านไป ห้าร้อยห้าสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครูบาศรีวิชัย หรือตนบุญแห่งล้านนา ได้เป็นผู้นำทำโครงการสร้างทางจากเชิงเขาขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพยาว สิบเอ็ด กิโลเมตร ทำให้การเดินทางขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพสะดวกสบาย ยี่สิบ ปีก่อนเกิดเป็นอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย สัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองธรรมชาติแห่งเวียงพิง คือการสร้างพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ใกล้กับดอยบวกห้า เป็นที่แปรพระราชฐานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในครั้งนั้น พระองค์ทรงให้คงสภาพป่าเขาตามธรรมชาติไว้เป็นอย่างดี พร้อมกับปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มเติม ในบริเวณพระตำหนัก ซึ่งทรงให้เปิดเป็นที่ประชาชนจะเข้าไปเยี่ยมเยือนได้ ดอยสุเทพและดอยปุย เป็นสองดอยสูงของเทือกเขาถนนธงชัยที่ทอดตัวต่อเนื่องในทางภูมิศาสตร์จากเทือกเขาหิมาลัย ดอยสุเทพมีความสูง หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง เมตร ส่วนดอยปุยทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะสูงกว่า เป็นยอดดอยที่สูงที่สุด สูงถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง พื้นที่ที่ต่ำสุดของอุทยานก็ต่ำถึง สามร้อยสามสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและทางกายภาพของเมืองเชียงใหม่ การขยายพื้นที่ตั้งถิ่นฐาน การบุกรุกหาที่ทำกิน และความรักในธรรมชาติป่าเขาแหล่งต้นน้ำลำธารของวัฒนธรรมล้านนา สุดจะต้านกระแสแห่งการพัฒนาที่เติบโตขยายตัว ปฏิบัติการรุกล้ำผืนป่าที่เกินขีดจำกัดในการดูแลรักษาของนักพรตผู้ทรงศีล กาลเวลาผ่านไป ป่าดอยสุเทพและดอยปุย และดอยอื่นๆในเทือกเขา ก็ถูกรุกล้ำ แผ้วถางราบเรียบไปเป็นส่วนมาก ผืนป่าเชิงเขาและขึ้นไปบนเขาสูงเป็นบริเวณกว้างหลายบริเวณสิ้นสภาพป่า หยุดทำหน้าที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารให้แผ่นดินล้านนาจนเกือบสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากการครองสถานภาพเป็นป่าสงวนแห่งชาติพิเศษได้ หก ปี เก้า ปีหลังจากการเป็นป่าสงวนแห่งชาติแบบธรรมดาธรรมดา ยี่สิบสี่ ปีหลังจากการเป็นเพียงป่าหวงห้าม ห้าร้อยแปดสิบเก้า ปีหลังการสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพ กรมป่าไม้พยายามอีกครั้งหนึ่ง กำหนดให้มีการศึกษาป่าดอยสุเทพและป่าอื่นๆรวม สิบสี่ ป่าในจังหวัดใกล้เคียง เพื่อจะได้ประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติต่อไป เมื่อกันพื้นที่ซึ่งประชาชนบุกรุกออกไปแล้ว เอาพื้นที่ที่เหลือซึ่งยังคงมีความเป็นป่าเขาลำเนาไพรที่อุดมสมบูรณ์อยู่ เหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ตารางกิโลเมตรเท่านั้น รอบๆดอยสุเทพและดอยปุย ในเขตอำเภอเมือง อำเภอแม่ริม และอำเภอหางดง ประกาศณวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จัดตั้งอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ ยี่สิบสี่ ของประเทศไทย หลังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรก สิบเก้า ปี ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้มีการขยายพื้นที่ออกไปอีก หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตรทางเหนือ ข้ามไปในเขตอำเภอแม่แตง แม้จะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ติดกัน แต่ก็ถือรวมกันว่าเป็นอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย รวมพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ตารางกิโลเมตร นี่คือชีวิตใหม่ของป่า ดอยสุเทพ ดอยปุย ดอยแม่สาน้อย ดอยค่อมร่อง และดอยบวกห้า ในเขตอำเภอแม่ริม อำเภอหางดง อำเภอเมือง และอีกพื้นที่ที่อยู่ห่างกันออกไปในอำเภอแม่แตง เรียกชื่อตามสองยอดดอยที่สูงที่สุด นี่คือ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ดอยปุย พื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย ส่วนอำเภอแม่ริม อำเภอหางดง และอำเภอเมือง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ตารางกิโลเมตร รวมกับพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง ในเขตอำเภอแม่แตง หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร รวมทั้งสองพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ไร่ครึ่ง ถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติขนาดเล็ก แต่ก็ไม่เล็กที่สุด มีขนาดเป็นหนึ่งในแปดของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีพื้นที่กว้างถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดห้า ตารางกิโลเมตร แต่ถ้าเทียบกับพื้นที่ สองพันเก้าร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งถือว่ามีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาอุทยานแห่งชาติทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่ง ดอยสุเทพดอยปุยก็เล็กกว่าแก่งกระจานถึง สิบแปด เท่า แต่ว่าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย ก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรี และนครราชสีมาถึง หก เท่า ขนาดของอุทยานแห่งชาติของไทยแต่ละแห่ง ก็เป็นไปตามลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่สัมพันธ์กับพื้นที่ใกล้เคียง แต่ความหลากหลายทางชีวภาพ ชีวิตพืช ชีวิตสัตว์ และเอกลักษณ์พิเศษทางประวัติศาสตร์ สังคมและวัฒนธรรม ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ ส่วนหัวใจของความเป็นอุทยานแห่งชาติคือความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศ ดอยสุเทพดอยปุย ก็พยายามปรับตัวต้านแรงรุกรานของมนุษย์ การฟื้นตัวของป่าเขาแหล่งน้ำลำห้วยและชีวิตสัตว์ป่า เป็นไปอย่างช้าๆ ปล่อยให้กาลเวลาและความมุ่งมั่นอันเกิดจากความรักในธรรมชาติ เป็นพลังขับดัน อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย อยู่ส่วนบนของประเทศไทย รับลมที่พัดมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ตามฤดูกาล หน้าร้อนอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ฝนจะมาประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน สามเดือนจากนั้นก็จะเป็นฤดูหนาวในเดือนธันวาคม มกราคมและกุมภาพันธ์ แม้ในช่วงเวลาเดียวกัน อากาศก็ควรจะเป็นฤดูเดียวกัน แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะพื้นที่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนสูงต่ำแตกต่างกัน บริเวณชายขอบอุทยานอยู่ระดับต่ำกว่า ห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง อากาศจะเป็นแบบหนึ่ง ในฤดูเดียวกันพอขึ้นไปถึงยอดดอยสูง หนึ่งพัน เมตรขึ้นไป อากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ความหลากหลายของสภาพภูมิอากาศณดอยสุเทพดอยปุย จึงเป็นเอกลักษณ์พิเศษของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ สรรพชีวิตที่วิวัฒนาการมาบนความหลากหลายของพื้นที่ภูมิศาสตร์ ก่อให้เกิดความหลากหลายของสภาวะอากาศและฤดูกาล นำไปสู่ความหลากหลายทางชีวภาพ ในอาณาบริเวณอันเป็นอัตลักษณ์พิเศษที่มิอาจพบเห็นได้ง่ายนัก ในระบบนิเวศอื่นๆของประเทศไทย ดอยปุย เป็นยอดเขาที่สูงที่สุด สูงถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง อาณาบริเวณที่สูงพันเมตรขึ้นไปถึงยอดดอยปุย จึงเป็นภูมิประเทศอันเหมาะสมสำหรับป่าดงดิบเขา เป็นป่าไม้หนาแน่น ไม้เด่นก็จะมีไม้ก่อชนิดต่างๆ ที่ไหนมีความชื้น มีน้ำ ถ้าไม่ใช่น้ำเค็ม และมีร่มเงา ที่นั่นก็น่าจะมีมอสขึ้นได้ ถ้าเงื่อนไขเหมาะสม พืชชั้นต่ำที่เรียกว่ามอส จะขึ้นงามเขียวขจีดุจผืนพรมกำมะหยี่ คลุมเปลือกไม้ต้นไม้ที่มอสขึ้น คลุมดิน คลุมหิน อะไรก็ได้ที่สปอร์ของมอสเกิดขึ้น หรือปลิวมาตกอยู่ มอสเป็นพืชขนาดเล็กสูง หนึ่งถึงสิบ เซนติเมตร ไม่มีดอก ไม่มีเมล็ด ไม่มีท่อลำเลียงอาหาร กระจายพันธุ์ด้วยสปอร์ ซึ่งอยู่ในอับที่เรียกว่าอับสปอร์ สปอร์คือก้อนผงพันธุ์ของมอสหรือพืชชั้นต่ำอื่นๆ ที่ไม่มีเมล็ดขยายพันธุ์ จึงขยายพันธุ์ได้เพียงผงพันธุ์ที่เรียกว่าสปอร์ ลอยไปตกณที่นั้นๆมอสบนโลกมนุษย์มีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ชนิด หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า species ขึ้นงามเรียบเนียนบนผืนป่า ทำหน้าที่คลุมดิน ป้องกันการสึกกร่อนของผิวดิน เมื่อแห้งผุตายทับถมบนผิวดินไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะมอสชนิดที่เรียกว่า peat moss หรือ bog moss หรือ sphagnum moss ก็จะมีประโยชน์มาก เพราะจะกลายเป็นซากบำรุงคุณภาพดิน เป็นอาหารให้พืชอื่นๆในป่าต่อๆไปเป็นอย่างดี อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย มีองค์ประกอบดินและน้ำพร้อมด้วยร่มเงาจากป่าที่สมบูรณ์ที่มีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่สูงและโดยเฉพาะบนดอยปุย ซึ่งมีป่าสนแซมอยู่ในป่าดิบแล้งและป่าดิบเขา จึงมีมอสชนิดต่างๆขึ้นบนพื้นล่างของป่า บนโขดบนผาหินและบนลำต้นของไม้ใหญ่ ผสมปนกันไปกับพืชอิงอาศัยชนิดอื่นๆและดอกไม้นานาพันธุ์บนพื้นล่างของป่าดอยสุเทพและดอยปุย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่อันทรงคุณค่า ที่มีความน่าสนใจและเหมาะที่จะไปสัมผัสมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และหากคุณผู้ชมอยากให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามแบบเดียวกันเช่นนี้เป็นนานๆก็จะต้องช่วยกันดูแลและอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไปค่ะแต่เรื่องราวของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนี้ยังไม่หมดนะคะ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปดื่มด่ำกับธรรมชาติกันแบบจุใจอย่างแน่นอน ทุกท่านจะได้พบกับพืชที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งกาฝากที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผืนป่าแห่งนี้มานาน และจะได้รับชมกับบรรยากาศอันแสนสงบ และน่าพิสมัยอย่างยิ่งของอุทยานแห่งนี้ อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ